สำหรับในบูธของ Volvo นะครับ คันนี้คือ เอ็กซ์ ซี หกสิบ Ultra เป็น Plug-in Hybrid นะครับนี่รหัส ที แปด ก็คือมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม สามารถขับขี่ด้วยในโหมด อี วี ล้วนได้ แปดสิบเก้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ port charger เขาอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้า นี่เขาจะมี port charger มาให้ ส่วนถังน้ำมันจะอยู่บริเวณด้านท้ายรถฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ มาดูหน้าตาสักหน่อยละกันนะ ไหน ๆ ได้เห็นแล้วก็คือเป็นตัว Minor Change ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Volvo เปิดตัว นี่กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมสวยเลยนะครับ เอกลักษณ์ของ Volvo เป็นสัญลักษณ์ Volvo ยังอยู่นะครับ มีตัวกล้อง แล้วก็กล้องสเตอริโอทำงานกับ Adaptive Cruise Control นะครับ คันนี้จะเป็นการตกแต่งดูมีความพรีเมียมนะครับ เพราะว่าตัวเส้นสายที่ตัดกันเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ สีวาวๆมาเลยนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ไฟ Daytime Running Light ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo อยู่นะครับ แต่เส้นสายการ stamping ฝากระโปรงนะครับ นี่รีดกระแสอากาศออกไปนี่ขึ้นชื่อว่า Volvo แล้วปลอดภัยแน่นอนสำหรับรถ Volvo โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแรงนะครับนี่มาดูด้านข้างก็มีการตกแต่งมีคิ้วกันรอยบริเวณข้างประตูที่เป็นสีโครเมียมนะครับเพิ่มให้ดูรถมีความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับ ภายในนี่เป็นการตกแต่งเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดเลย แล้วเบาะนะครับ โอ้โห ดีไซน์มาดูดีมากๆ แผงแดชบอร์ดนะครับ ก็มีการดีไซน์ตกแต่งออกมาให้มันดูมีความหรูหรา luxury car เลยสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ นี่มีการเล่นลวดลายลายไม้ต่างๆ หัวเกียร์เป็นแบบแนวคริสตัลเลยอ่ามีการบอกไฟสถานะต่างๆนะครับ การเข้าเกียร์มีauto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับนะปุ่ม Push Start ครบเลยรอบนี้ Volvo ให้มาแบบพรีเมียมเลยนะ เนี่ย แล้วก็เบาะที่นั่งนะครับ เป็นทรงคล้ายแบบ bucket seat แต่วัสดุเนี่ยเป็นวัสดุที่รักโลกนะ เป็นหนังสังเคราะห์ อืมก็กำลังดีเลยนะ ไม่ได้นุ่มแบบเหมือนรถแบรนด์อื่นๆนะฮะ อันนี้ยังมีความตึงกระชับ แต่ผิวสัมผัสดีครับ นี่มีตัวรองน่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับเป็นแบบไฟฟ้าโหเฟี้ยวมากครับ นี่ยืดหดได้รองน่องแบบนี้ อืม เจ๋ง สวยงามมากครับสำหรับเบาะที่นั่งปรับแบบไฟฟ้าเต็มระบบเลยครับนี่มาดูห้องโดยสารแถวสองนี่ ลักษณะการก้าวขึ้นลงเนี่ย step ของการขึ้นรถนะครับ รถสไตล์นี้ ฟอร์ที่เท้าเนี่ยก็คือของ body รถเนี่ยมันจะเป็นหลุมลงไปนะครับ ตัวเฟรมของประตูรถหรือโครงสร้างของรถนะครับ ก็คือจะยกสูงขึ้นมา แบบนี้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แล้วเวลาวิ่งผ่านน้ำท่วมเนี่ยมันสามารถ ลุยได้มากกว่าปกติ เพราะปกติถ้าฟอร์รถประมาณนี้ก็คือถ้าเราลุยเข้าได้เลยแล้วซึมเข้า อันนี้เขาจะเป็นธรณียกขึ้นมานั่นเอง อืม ตำแหน่ง position ท่านั่งก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ปรับเอนได้ไหม เอ็กซ์ ซี ปรับไม่ได้นะครับ พับได้อย่างเดียว Headroom เหลือเยอะครับ แต่ บอกได้เลยว่า เสียดายเบาะ ปรับไม่ได้นะ ถ้าปรับเอนได้ ดีเลยครับสำหรับรถคันนี้ อืม แล้วก็ระบบปรับอากาศของแถวสอง อยู่บริเวณเสา B ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่า มีตรงนี้ ก็ดีนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนผ้าหุ้มอยู่นะครับ อืม ผิวพัดดี นี่นี่นี่ ลำโพงครับ Bowers Wilkins นี่ Bowers and Wilkins นี่ แล้วก็มือเปิดประตู เน้นความหรูหรานะสำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ อืม อันเก้าสเต็ปลงนี้ กำลังดีครับ ฝาท้ายแล้วก็ไฟท้าย เออ ก็ ยังมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของ เอ็กซ์ ซี หกสิบ อยู่นะครับ นี่สัญลักษณ์ ที แปด Plug-in Hybrid เป็น All Wheel Drive ครับ นี่ ดีเลย มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย โอ้ลึกเลยครับสำหรับ Volvo คันนี้ให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเยอะมากๆ ถ้าพับเบาะนี้ ลึกเข้าไปเลย เดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูนะครับ ถ้าพับเบาะฝั่งนี้ลองพับให้ดูนะ นี่โอ้โหแบนราบไปเลย นี่ประมาณนี้ สำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ ไปดูคันอื่นต่อ มีรุ่นพี่อีกครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ก็มีนี่ครับ สำหรับ Volvo ถ้า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ตัวที่เป็น Plug-in Hybrid นี่คันนี้สีขาว คือรถน่ะใหญ่อยู่แล้วเป็น SUV แบบ full size และยิ่งเป็นสีขาว ยิ่งมิติยิ่งอลังการเลยครับ มันดู แบบ พี่ใหญ่ใหญ่สุดแล้ว แล้วก็ดูสวยมากสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ขับแล้วมันจะหลงรักเลย เพราะว่ารถมีความนุ่มมีความสบายนะครับ เดินทางไกลเหมาะมากๆใน Volvo เนี่ย หรือจะไปเป็นน้องลงมานะครับ ก็คืออีกรุ่นหนึ่งก็คือ อี เอ็กซ์ สี่สิบ คันนี้ อ่า คันนี้เป็นสี two-tone นะครับ สีออกเขียวๆหลังคาดำนะฮะ ได้ล้อแม็กสีดำ ไฟ daytime ด้านหน้านี่สวยงาม ก็เห็นบนท้องถนนคนก็นิยมใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่ารถขับดีมากสำหรับ Volvo เนี่ยแล้วก็อีกไฮไลท์อีกคันหนึ่งครับ ที่บูธนี้มีคันนี้คันนี้นี่ อี เอส เก้าสิบ เป็นรถซีดานราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนี่เฮ้ย ไฟ daytime นี่เท่มาก ผมชอบมากเลยนะ ไฟ daytime เขาก็เป็นรุ่นของตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ไฟ daytime เขาซ่อนได้ด้วย <laughs> ผมเคยไปทดลองนะครับ ก็คือไป test drive แล้วจังหวะมันไฟ auto เปิดปิดพอดี เลยได้เห็นว่า อ๋อ เขาซ่อนไฟไว้แหมเจ๋งมาก เป็นลูกเล่นที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันสำหรับคันนี้ก็มีการตกแต่งนี่นะครับ สีเป็นแบบสี key color เป็นสีเทานะฮะ แล้วก็เป็นสีดำ เป็นแบ็คโอ้โห มีกล้องรอบคันแบบเยอะมากนะ บริเวณกระจกมองด้านข้าง มอนิเตอร์ด้านข้างนะครับ แล้วก็สามารถส่องไปบริเวณด้านหลังได้ด้วย เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเวลาเราขับขี่นี่ความปลอดภัย แม้กระทั่งความปลอดภัยของตัวเรา แล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางครับก็ตามคอนเซปต์เลยทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo สำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาลองชมมาลองดูรถของ Volvo นะครับ เข้ามาได้ที่งานนะครับงานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับ และจอดเด่นตระการตาเลยนะครับสำหรับ Porsche Spyder อาร์ เอส คันนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เปิดประทุนแบบนี้หลังคาเปิดได้ ซึ่งมีไม่กี่คันนะครับสำหรับประเทศไทย รถคันนี้เนี่ยมีการไล่เบามาจากโรงงานเลยแล้วสมรรถนะเนี่ยของ Porsche จะมีอารมณ์ feeling ในการขับแบบซุปเปอร์คาร์ที่ให้ความสนุกสนานนะครับ แน่นอนรถแบบนี้ขับต่างจังหวัด และเปิดหลังคาบรรยากาศเย็นๆนี้บอกได้เลยว่าฟินมากๆนะครับ การตกแต่งการดีไซน์นี้เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ฝาโปร่งเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็มี Air Intake บริเวณแก้มด้านข้างมีการไล่กระแสอากาศออกนะครับ ก็คือช่วยให้รถเนี่ยมี downforce เอาอากาศเนี่ยกดตัวถังให้นิ่งนะครับ แล้วก็ผ่านออกไปนี่ตัวกระจกด้านข้างก็เป็นคาร์บอน Kevlar นี่ภายในนะครับ สวยงามมากนี่เป็นพวงมาลัยที่เป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็เป็นสามก้าน ให้ feeling แบบดิบๆเลยสำหรับคนที่ชอบสมรรถนะความแรงนะครับ ขับคันนี้แล้วบอกได้เลย นอกจากแรงหล่อแล้วยังต้องเหลือๆด้วยอ่ามือเปิดประตูเห็นไหมเป็นสีเหลือง ก็คือมือเปิดด้านใน อันนี้เปิดไม่ได้นะ ตัว belt เป็นสีเหลืองนะครับนี่เห็นไหมให้ feeling ให้สปอร์ตนี่ บริเวณหมอนรองศีรษะ เย็บปักมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็น bucket seat อ่าเป็น bucket seat หลังแข็งนะฮะ อันนี้ เป็นคาร์บอนทั้งตัวเลยนี่นะครับ โหเฟี้ยวมากสุดมากนี่หลังคาเขาก็จะเปิดมาแล้วก็พับ ลงมาอยู่บริเวณนี้ สวยงามเลยครับ แล้วรถเนี่ยออกเป็นสีชมพูม่วงๆแต่ล้อเป็นออกเป็นสี ม่วงอมน้ำเงินนี่ จานเป็นจานเบรกเซรามิกโหสวยงาม ดูต้องการ downforce มี ducktail ด้านท้ายกด ตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar สวยงามมากสำหรับ Spider อาร์ เอส คันนี้นะครับ โหสุดจริงคันนี้นะแล้วในบูธเนี่ยดูบรรยากาศในงานนะครับ ทุกคนก็ให้ความสนใจมีไฮไลท์มาด้วย เอารถแข่งก็มาจอดโชว์นี่สำหรับคันนี้ นี่ก็เป็น รถที่เอาไปวิ่งในสนามนะครับนี่ตกแต่งแบบนี้นะครับ มีลายแปะสติ๊กเกอร์ติดมา สวยงามเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นรถ พอชแบบนี้นะ Porsche เราจะเข้าใจว่ารถมันแพงรถ ประมาณสิบกว่าล้านขึ้นสำหรับคันนี้เนี่ยราคาแปดล้านกว่าบาทเราก็สามารถได้ขับ Porsche แล้วนะ อ่า นี่สำหรับใครที่ชื่นชอบนะในรถสปอร์ตหรือรถที่มีสมรรถนะสูงนะครับต้องบอกได้เลยว่า Taycan โฟร์ เอส คันเมื่อกี้ราคาแค่แปดล้านกว่าบาทเองนะ นี่แล้วนายวันวันนี่คือพระเอก ตลอดกาลต้องบอกว่าตลอดกาลเพราะว่ารถเขาเนี่ย ยังไงก็คือเป็นนายวันวันอยู่ดีนะครับนี่รีดกระแสอากาศเข้ากด downforce ออกจากด้านนี้มันทำให้รถเนี่ยไปได้ไกลไปได้เร็วในเวลา ที่เขาบอกว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยมีไว้ทำไมก็สำหรับรถพวกนี้มีเหตุผลนะครับทุกองค์ประกอบของรถนะถือว่า สวยงามมากแล้วก็ได้ ผลประโยชน์ประสิทธิผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง aero ต่างๆถึงคุณจะ config ไปใส่ชุดแต่งเขาก็จะมีผลนะครับว่าใส่ part ที่แต่งเข้าไปเนี่ย aero สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานพวกนี้ก็จะมีการปรับตามด้วยทำให้รถเนี่ยไปได้เร็วขึ้นลดแรงต้านนะน้ำหนักเบาลงก็ทำให้รถไป ได้เร็วนะเวลาก็จะดีขึ้นเขานับกันเป็นเสี้ยววินาทีนะครับแบบจุดทศนิยม สามหลักจุดจุดทศนิยมสามหลักเลยทีเดียวก็ในสนามแข่งขันหรือการแข่งขันเนี่ยคือเพียงเสี้ยววินาทีก็มีผลครับทำทุกอย่างให้มันไปได้เร็วได้แรง และแน่นอน SUV เขาอย่าง Macan นี่คันนี้เป็น Macan Turbo ดูท้ายอวบๆอ้วนๆแบบนี้ อืม ดู มันก็ดูขาดไปนิดนึงนะ ถ้าสำหรับผมนะ นี่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ มันก็ต้องมี ตัว ducktail ติดเข้ามาหน่อย ก็จะเสริมเข้ามา หรือจะเป็นตัวสปอยเลอร์ตัวสเกิร์ต ที่เป็นตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะ เป็นตัว grab ครอบหน่อย ก็จะดูเพิ่มมิติรถขึ้นมาอีกหน่อย นิดเดียว ผมว่าใส่เพิ่มได้ครับสำหรับตรงนี้ หรือจะเป็นตัว winch ไฟฟ้านี่ตัวนี้เขาให้ winch ไฟฟ้ามา ก็คือ ยกได้ ถ้าเวลามันปิดอย่างนี้มันก็ดูแบบแปลกๆนะ เออเมื่อกี้ผมเข้าใจว่าไม่มี แต่พอมาสัมผัสแล้วดูอ๋อมีเป็น winch ไฟฟ้านะครับ winch หลังไฟฟ้า สวยงามเลย สีสันโดดเด่น นะครับ นี่ โอ้มาคาน SUV ที่หล่อหรู แล้วก็มีสมรรถนะสไตล์อารมณ์รถสปอร์ตเลยครับสำหรับบูธ ของ Porsche ครับ